จ้าทุกคนจ้าวันนี้ลวนโชคดีจ้ามาเจอยูทูบเบอร์เขา
Hello.
จ้า
Please like, share and subscribe.
จ้าเขาเดี๋ยวลวนจะเอา what's your channel name?
Abroad Stories.
อ๋อ abroad stories ก็เหมือนว่าไอ้ต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศก็เกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะจ้าทุกคนดีใจที่ได้เจอเขานะจ้าสวัสดีจ้าทุกคนคลิปนี้ลวนจะพาทุกคนมาชมดอกกุหลาบสวยๆจ้าทุกคนจ้า ตามมาเลยจ้ามาชมกับลวนนะจ้า จ้าทุกคนจ้า อันนี้ยังไม่ทันดอกเท่าไหร่นะจ้า ฝั่งนี้ออกดอกสวยมากเลยจ้ะทุกคนแสดงว่าดอกกุหลาบชนิดนี้ออกดอกก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนจ้าให้ทุกคนดูใกล้ๆนะจ๊ะ สีสวยมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ ว้าวสวยมากสวยมาก เดี๋ยวลวนซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะจ๊ะ ว้าวทุกคนจ้า สวยมากเลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ้าสวยงาม อันนี้ก็เป็นสีขาวผสม ปนสีชมพูนะจ๊ะทุกคน จ้ะ สวยมากจ้ะทุกคนจ้ะ รู้สึกจะมีกลิ่นหอมนิดหน่อยนะจ๊ะ สวยสวยจ้ะ ทางนู้นด้วยนะจ๊ะทุกคนบริเวณนี้ก็กว้างจ้ะ สำหรับดอก กุหลาบมีเยอะแยะหลายสีนะจ๊ะ ว้าวนี่จ้ะ ดอกก็ใหญ่โอ้ทุกคน สวยงามสวยงาม สวยงามจริงๆจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ยังไม่ดอกเต็มที่นะจ๊ะเพิ่งตุ่มออกมาจ้ะ ฝั่งนี้ก็สวยจ้ะทุกคนฝั่งนี้ดอกจะเล็กหน่อยจ้ะ เล็กแต่ก็มีความสวยของเขา คนละแบบนะจ๊ะ สวยมากสวยมากจ้ะ ขยายใกล้ๆให้ทุกคนได้ชมนะจ๊ะ จับดูก่อนจ้ะ ชนิดนี้จะเป็นหนามมากเลยจ้ะกุหลาบสีแดงแดงแดง แดงเลือดหมูหรือเปล่าจ้ะเนี่ย ทุกคนจ้ะ สวย คนละแบบนะจ๊ะเช่นอันนี้ยังไม่บานเต็มที่นะจ๊ะ ยังมีหลายหลายไอ้ตุ่มที่ยังไม่บานจ้ะทุกคน สวยงามสวยงามมากจ้า ดอกนี้ใหญ่ ใหญ่มากจ้ะ สีสวยมากเลยค่ะทุกคน ซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆนะจ๊ะ ดอกนี้ก็สวย จ้ะทุกคน นี่ก็สวยมากเลยจ้ะ สีสดใสดีจ้ะ อันนี้เพิ่งออกดอกดอกเดียวจ้ะ แต่ดอกใหญ่มากเลยจ้ะ จ้ะทุกคนจ้า ฝั่งนี้สีขาว ข้างในนั้นจะเป็นสีไข่จ้ะ แต่นี้ยังไม่ดอกเต็มไปหมด ถ้าดอกหมดนะจ๊ะจะสวยมากเลยจ้ะ เพราะว่านี่เพิ่งจุ่มจ้ะทุกคน ดอกออกมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะจ๊ะ ดูให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ ดอกเขาออกมาก็จะเป็นสีอย่างนี้นะจ๊ะ สีขาว แล้วก็มีหลายกลีบจ้า คนจ้า คลิปนี้ Luan ขอจบไว้แค่นี้นะจ้า ขอบคุณมากๆนะจ้าทุกคนที่มารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า